คนเขมรเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อภาพ เอ ไอ ที่โพสต์ตามเพจและเฟซบุ๊ก สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาตอนนี้เวลาสี่ทุ่มทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณเที่ยง ทักทายพี่น้องย่ำเที่ยงน้ำเด้อครับผู้ใดที่เข้ามาฝากติดตามและก็คอมเมนต์กันเข้ามานำพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเว้าถึงภาพ เอ ไอ ตอนนี้กำลังเป็นกระแส ในเขมรหรือว่าในกัมพูชานะครับผม ผมเห็นหลายเพจในเขมรนะครับพี่น้องเขาไปโพสต์ มีคอมเมนต์กดไลค์เยอะมากๆนะครับโอ้โหหลักหมื่นเลยนะ คนเขมรนี่กดหัวใจกันรัวๆเลย แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ อ่าผมว่าคนเขมรเนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเชื่อ เอ ไอ ว่าเป็นภาพจริงนะครับ เพราะว่าผมไปดูนะครับผมไปดูยอดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ อ่า เอฟ ซี ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แต่ละรูปเนี่ยคือเอามาจากเพจเขมรเลยนะ มันจะโพสต์ลงทุกวันทุกวันทุกวันนะครับแล้วเขมรบางคนเนี่ยคือผมไปแปลเป็นภาษาไทยนะบางคนก็บอกว่า คนเขมรเนี่ยโอ้โหมีหัวคิดที่ดีมีไอเดียที่ดี ไอ คิว ที่ดี เด็กเขมรนี่ก็เก่งนะครับคิดค้นสิ่งใหม่ๆ นะครับความคิดนี่มีตั้งแต่โอ้โห แต่ละภาพนะครับจินตนาการในแบบเขมรเลยนะ ออกมาเป็นปราสาทหินเป็นปราสาทไอ ที่ริมนะครับริมทะเล ตามหาดทรายนะครับ ออกมาแบบสวยหรูแล้วก็แปะธงชาติเขมร คนเขมรก็มากดรัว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 นะครับหัวใจคอมเมนต์เข้ามา แล้วก็จะมีเด็กเขมร คิดค้นนะครับเอาขวดพลาสติกนะครับเอามาทำ อ่าเป็นเอามาทำเป็นรถ เอามาทำเป็นไอ้มอไซค์บ้างนะครับล้อรถนะครับ อุ๊ยเด็กเขมรทำไมเก่งจังเลยนะครับคนเขมรก็เฮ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 ไปกด คือยอดไลค์นะครับแต่ละทีคอมเมนต์โอ้โหเป็นพันเป็นหมื่นเลยนะ ผมว่าคนเขมรเนี่ย เขา เขาจินตนาการแบบไปไกลมากเลยนะล้ำประเทศทุกอาทุกประเทศในเอเชียเลยนะ นะครับความคิดแบบนี้เนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างประเทศไทยประเทศอื่นๆนะครับอินโดมาเลยังคิดไม่ถึงเลยนะเขมรไปไกลมากเลย นะครับ เอาธงชาติมาแปะเนี่ยถ้าคนประเทศอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อหรอกนะครับแต่ว่าคนในเขมรเนี่ยคือ อวยกันเต็มที่เลยนะครับอ่า บางทีก็ไปโผล่อยู่ใน อ่าเมืองหลวงกรุงพนมเปญนะครับอ่าทำไมผมดูทำไมมันสะอาดจังว่ากรุงพนมเปญเนี่ย ตึกนี่ก็เป็นตึกเขมรอ่าผมจำได้เนาะแต่ความสะอาดเนี่ยตามที่ผมเคยไปมันไม่ได้สะอาดขนาดนี้มันดูสกปรกมันดูแบบ เอาง่ายๆคือคนขอทานเต็มหมดอ่ะเอาง่ายๆไปเขมรทุกคนเจอคนขอทานอยู่แล้วเนาะ นะครับแต่มันออกมาในรูปแบบ เอ ไอ นะครับโอ้โหเนียนตามากๆเลย อ่ะทำให้คนนี้เคลิ้มไปด้วยอ่าหลอกได้เฉพาะตั้งแต่คนในเขมรเนี่ยแหละครับแต่ว่าคนอ่าประเทศไทยคนสปปลาวหรือประเทศอื่นๆอินโดมาเลหรือทั่วโลกเนี่ยเขาคงจะไม่เชื่อนะครับอ่าเขมรไปก่อ อ่า ปราสาทนะครับไปก่อ อ่าอะไรนะเอาทรายมาก่อเป็น ปราสาทแบบอังกอร์วัดอะไรอย่างเงี้ยปราสาทแบบสวย อู้ทำไมมันดูสวยกว่าที่อินเดียอีกนะครับ อ่า แล้วแล้วก็เออ ในการสร้าง เอ ไอ ของเขมรเนี่ย ผมว่านะ มันก็ทำให้คนในกัมพูชาเนี่ยมีความสุข อ่าเขาทำให้คนในประเทศเขามีความสุขเพราะว่า มันอยู่เขาเขาเรียกว่ามันอยู่ในโลกจินจินตนาการน่ะ นะครับไม่รู้ว่าอีกกี่สิบปีนะครับเขมรจะได้แบบนี้ไม่รู้ว่าอีกกี่ร้อยปีเขมรจะได้ประมาณนี้นะครับ อ่าถ้าเรามองถ้า เอ ไอ มันทำได้ขนาดนั้นเนาะ ถ้าคิดว่าเด็กเขมรมี ไอ คิว ที่ดี มีความคิด create อะไรดีทุกอย่างนะครับ เราก็ไม่เห็นว่าคนเขมร ไม่เห็นพัฒนาเอาจริงๆนะครับไม่เห็นพัฒนาถ้าว่าคิดว่าคนเขมรมีความคิดที่ก้าวหน้าดีกว่านะครับประเทศอื่นๆเขมรก็ต้องพัฒนาไปกว่าประเทศอื่นสินะครับทำไมดูยังล้าหลังตามหลังอีกหลายประเทศมากๆนะฮะ แต่คำพูดคำจาของคนเขมรเนี่ยโอ้โหนะฮะ อะไรก็รู้หมดนะครับเก่งล้ำไปหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดว่า เขาเขาบอกว่ากรุงพนมเปญเนี่ย นะครับไม่นานนะครับกรุงพนมเปญกับกรุงเทพเนี่ยแยกกันไม่ออกหรอกนะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะเห็น บางทีก็เอาแบบคลิปวิดีโอมาเนาะ นะครับมีภาพแบบตัดต่อบ้าง นะครับถ้าเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยมันทำเป็น เอ ไอ ก็ไม่ได้เนาะนะครับมันก็ออกมาเป็น อ่าคลิปวิดีโอแบบแต่ว่าเขาไปตัดภาพให้มันดูแบบสะอาดกรุงพนมเปญนะครับสะอาดสวยงามนะครับ คนเขมรถ้ามีความคิดขนาดนี้นะเด็กๆนะถ้าทำได้ขนาดนี้นะ อ่าไปแข่งในเวทีโลกแล้วนะครับในเวทีสากลแล้ว นะครับผมว่าเด็กเขมรอายุสักประมาณนี้นะผมว่ายัง ยังเข้าไม่ถึงการศึกษามากกว่านะครับถ้าเอาความเป็นจริงนะครับในกัมพูชานะฮะ นี่แหละครับพี่น้องครับเคมทุกอย่าง อ่าชุดไทยวัฒนธรรมไทยอาหารไทย เสียงแคนลาวเคมแคนลาว ทุกอย่างเนี่ยเอาเอาเอามาเป็นแบบศูนย์รวมเป็นของตัวเองอยู่ในประเทศเขมรหมดเลยนะฮะ อ่าเขมรไปที่ไหน ก็จะแอบอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของวัฒนธรรมไปหมดเลย นะฮะ ทุกวันนี้เนี่ย เขมรเนี่ยถ้าจะให้สร้างจริงๆนะทุกวันนี้ เอามันสร้างไม่เสร็จหรอก เมืองหลวงเขมรไม่ว่าจะเป็นไอ้สีหานุวินอีกนะครับ สร้างก็ไม่เห็นเสร็จสักที ตั้งแต่รัฐบาลฮุนมาเนตประกาศนะครับดึงดูดนักธุรกิจเข้ามา ก่อสร้างตึกในสีหานุวินสามร้อยกว่าตึกที่ยังไม่เสร็จเนี่ย ยกเลิกภาษีไม่เก็บภาษีขอให้นักธุรกิจนี้เข้ามา อาจจะยกเว้นภาษีให้ไม่อยากให้เป็นตึกร้าง นะครับ ต้องการให้คนเข้ามาทุกวันนี้มันก็เข้าทางตั้งแต่คนจีนนั่นแหละนะครับ ยกเลิกเก็บภาษีคนจีนก็เข้ามา อ่าเป็นคนสร้างเพราะคนจีนเขาเป็นคนมาสร้างไว้ตั้งแต่ที่แรกเนาะ นะครับในช่วงที่อ่าเกิดวิกฤตเรื่องโควิดโควิดนะครับนักธุรกิจจีนเขาก็ไม่สานต่อไงเขาก็กลับประเทศจีนกันหมดกลับฮ่องกงหมดนะฮะ ทีนี้ยกเลิกภาษีเข้าทางเขากลับมาใหม่อีกนะครับ อะไรมันก็คือหนีไม่พ้นจีนหรอกนะครับเขมรเองสร้างไม่ได้ นะครับเขมรไม่มีปัญญาสร้างเองหรอก เขมรเป็นหนี้จีนเนี่ยนะครับไม่ต่างจากลาวนะครับใกล้เคียงกัน เห็นไหมครับสปป.ลาว ประเทศคอมมิวนิสต์ลาว ที่มีตึกสูงๆที่สร้างอยู่ทุกวันเนี่ยมีแต่โครงการจีนนะครับริเริ่มไว้ อ่าตึกสิบชั้นยี่สิบชั้นสิบห้าชั้น ทุกอย่างคือนักธุรกิจจีนหมดเลย นะครับถ้าเกิดขัดผลประโยชน์นะครับจีนเขาไม่ได้นั้นนี่ด้วยนี่คือผมบอกเลยนะ นะครับถ้าจีนไม่ไม่ได้เนี่ย นะครับผมบอกเลยนะว่าถ้าจีนไม่ได้ประโยชน์นะจีนเขาไม่ปล่อยหรอกไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ว่าจะลาว นะครับ จีนเนี่ยคุมหมดแล้ว อ่าทุกวันนี้ขาดจีนนี่นะครับเขมรจะต้องกลับไปขอทานอีกรอบหนึ่ง นะครับกรุงพนมเปญที่มีตึกทุกวันนี้สูงๆมีแต่จีนหมดแล้วจีนสร้างให้เป็นหนี้จีนเนี่ยใช้หนี้ไม่รู้กี่ ร้อยปีจะหมดอ่ะ นะครับเหมือนเหมือนสอเหมือนสปป.ลาว นะครับ เหมือนสปป.ลาวทุกวันเนี้ย ใช้หนี้จีนอีกไม่รู้กี่ร้อยปีจะหมด นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปแลกกับจีนเอาจังหวัดหนึ่งของลาวไปแลกกับจีนทางภาคเหนือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้คือผลของการบริหารประเทศของผู้นำ ผู้นำที่โง่แล้วไม่ได้เรียนหนังสือไงไม่ว่าเขมรไม่ว่าลาวก็พอๆกัน นะฮะ ลำพังนี่มันจะสร้างอะไรเป็นความคิดมันจะมีอะไรดูผู้นำลาวผู้นำเขมรก็ไม่ต่างกันเลย หลังๆมานี่ดูตอนนี้ อ่าตอนนี้รัฐมนตรีกระทรวง ป้องกันประเทศหรือว่ากระทรวงหน่วยความมั่นคงของลาวเนี่ยเดินทางไปเยือนกัมพูชาตอนนี้ นะครับเยือนเสร็จ นะครับมีการมอบเหรียญให้กันยกย่องกันนะครับเป็นผู้นำเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดสนิทสนมกัน หลังจากลาวไปเยือนปุ๊บนะครับแล้วก็เชิญนายกเขมรไปเยือนลาว นะครับแล้วก็ไปมอบเหรียญให้กันอีกอ่าที่ลาวก็จะมอบเหรียญยกย่อง ผู้นำเขมรเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถคืออวยกันไปอวยกันมาไง พอๆกันนะครับ อ่าสองประเทศนี่ไปมาหาสู่กันแบบโอ้โห ยิ่งใหญ่นะครับเครื่องบินส่วนตัว อ่านะครับ ลงไปเขมรนี่ก็จับมือกันโอ้โหกอดกันเหมือนเหมือน เหมือนจะตายจากกันน่ะนึกออกไหม นะครับมันเป็นความสุข ของประเทศที่เขารักกัน นะฮะ สองประเทศนี้นี่รวมกันนี่ก็ต้องยอมอีกนะ ยอมเขาเรื่องความ โอ้อวดว่าตัวเองนี่พัฒนาเจริญอ่า สร้างอะไรเป็นบ้างนะครับนักธุรกิจเนี่ย อ่าดูอย่างเนี่ยดูอย่างไทยเนี่ยนะครับ ไม่ต้องพึ่งจีน ไม่ต้องพึ่งจีนเลย นะครับประเทศพัฒนามาไกลขนาดนี้ไม่ไม่เป็นหนี้จีนเนี่ยหลายประเทศยังงงเลยไทยไม่เป็นหนี้จีนได้ยังไงประเทศแถวยุโรปอเมริกาหนุนนะครับไปทางนู้น ไอ้แถวแถวแถวแอฟริกายังเป็นหนี้จีนกันหมดเลย นะฮะ ไทยรอดไม่เป็นหนี้จีนนะครับ อินโดนีเซียเนี่ยเป็นหนี้จีนเยอะมากเลย นะครับประเทศที่มีประชากรสองสองสามร้อยล้านคนเนี่ย เป็นหนี้จีนจนแบบโอ้โหไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าอินโดนีเซียเป็นหนี้จีนเนี่ยผมไปดูข่าวนะฮะ ไปเช็คดูข่าวในเว็บไซต์หนึ่งเนาะโอ้โหอินโดก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับความคิดของเขมรล้ำไทยก็เพราะ เอ ไอ อ่า เอาไปค้นหาเพจเขมรไปค้นหาเลยเจอเลยครับความคิดประดิษฐ์ใหม่ๆคนเขมรฉลาดเด็กเขมรฉลาด ไอ คิว ดีดีกว่าไทยแซงหน้าไทยนะครับพอไปดูมีแต่ เอ ไอ ทั้งนั้นเลยกดไลค์กันเต็มหมดเลยรูปหัวใจกันคอมเมนต์เข้ามาเด็กเขมรเก่ง <laughs> นะครับ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับฝากกดแชร์นำสวัสดีครับ